โอเคกล่าวสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับผมมาวันนี้อยู่กับเกม NARUTO X NARUTO Ninja Storm นะครับผมโอ้โหเรียกยากมากเลยเกมนี้โอเคไปลุยในเรื่องกันต่อ นี่ครับ อี พี ที่แล้วเราก็เสร็จอ่าบทที่หนึ่งไปแล้วนะไปไปต่อบทที่สองกันเลยดีกว่านี่ทวงคืนซาสึเกะนะครับผม
オロチマルの画策により引き起こされた木の葉崩し。
นี่ครับแผนการถล่มของโค อ่าไอ้งูที่มาถล่มหมู่บ้านอ่าโคโนฮะนะครับผม
その被害は甚大だった。
โอ้โห โคคาเงะรุ่นนี้เสียชีวิตแล้ว
動乱から立ち直るため、
อ่าหมู่บ้านโคคาเงะก็แบบว่ากำลังซ่อมแซมกันนะครับผม
この葉隠れの里は新しい指導者を必要としていた。
อืมหมู่บ้านนินจา
その白羽の矢が立ったのは、
ที่รับบทบาท
オロチマル同様に
ทางคือเจรยะนะครับผมอืม
伝説の三人と称されるガマ仙人ジライアであった。
เซียนลามกนะฮะ เซียนกบเออเซียนกบไม่ใช่เซียนลามก
火影就任の要請を受けたジライアであったが、他の適任者を探し出すと言って旅立つ。
อืมนี่ฮะได้รับเป็นตำแหน่งโคคาเงะฮะ
その傍らにはナルトの姿があった。一方その頃、木の葉隠れの里に思いがけない訪問者があった。
นี่ฮะพวกเปิดเนตร
木の葉隠れの里の抜け人にして、
น่าจะเป็นพวกตระกูลของซาสึเกะ
暁と名乗る組織の一員、
นั่นไง ใช่เลยฮะ
内葉イタチ。
ก็คืออุจิฮะ อืม ญาติซาสึเกะนะครับ
イタチはサスケの兄であり、
อิทาจิเป็นพี่ชายของซาสึเกะอ๋อเป็นเป็นเป็นพี่ชายนะครับเป็นในตระกูลอืม
また憎き仇でもあった。ごねんまえ、イタチは木の葉隠れの里の名門と謳われた内派一族を一夜にして滅ぼしたのだ。サスケだけを残して。彼の来訪を知ったサスケはすぐにその後を追い、
ตระกูลของซาสึเกะนี่คือ มีความแค้นเยอะนะ อืม เมื่อซาสึเกะได้รู้ว่าอิทาจิมาเยือนจึงได้ติดตามตัวไป
イタチがナルトをさらおうとしている現場に遭遇するのだった。
และได้พบกับขณะที่ อินทาจิกำลังเจอกับนารูโตะนะครับผมไม่ใช่อิทาจิ
久しぶりだな、サスケ。
<laughs> ไม่ได้เจอกันนานเลยนะซาสึเกะ
うちはイタチ、
อุจิฮะ
あんただけは
อิทาจิฉันไม่ยกโทษให้นายเด็ดขาดนี่ครับมาถึงก็พันปักษาเลย
絶対に許さない。
มาครับซาสึเกะสู้กับพี่ชายตัวเองมา อิทาจิเหรอ อิทาจิเหรอ หืมอืมเอานี่ไปมาหืมหืมเฮ้ยเดี๋ยว บล็อกบล็อกบล็อกอืมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอืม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 
消えてもらう。
อืมมาบวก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  มาครับบวกบวกเดี๋ยวเดี๋ยวอืมอืมอิทาจิ
この場のお前は、ただの邪魔な存在に過ぎない。
อิทาจิเหรออืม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  กระเด็นไปดิโอ้โหแม่ง อย่างนี้ก็ต้อง เดี๋ยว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 
目障りなんだ。
เอาละครับจังหวะนี้โดนข้าไม้ตายใหญ่แล้วมึง อืมฉันมีอยู่มาก็เพื่อจัดการแกเท่านั้น อืมนี่ครับพันปักษาครับถ้าไม่ตายตายห่าเลย ได้ บี ครับ ก็ยังดี
うちはイタチ。
โอ้ยฮะ อุทัตอิตาจิเอาละครับผม ฉันจะฆ่านาย เปิดเบรกเหมือนกันหมดเลยครับ อือหือกระเด็นเลยซาสึเกะ
やはり
นายนี่มัน
お前は弱いな。
อ่อนแอจริงๆเลยนะ โอ้โห บีบคอเลยวะ อือหือ วากเลยครับ อ๋อ ตระกูลของนา ของหมู่บ้านนี้เป็นคนฆ่าเหรอ
サスケはイタチを倒そうとするが、実力差はいかんともしがたく、
อืมฆ่าอิตาจิไม่ได้หรอก
イタチの現実、
อิตาจิเก่งตอนนี้
つくよみを受けてしまう。
นี่ไง เซียนกบ ซาสึเกะก็ได้เปิดเมตรแล้ว
お前には憎しみが足りない。そう言い残すと、イタチは助けに駆けつけたジライアをも手玉に取り、その場から逃げ去るのだった。
อืม แล้วก็หนีไป โอเค ได้บีครับผม ไป ลุยกันต่อ
次の火影と目したのは、
นี่ครับผม จิรายะคิดว่าคนที่เหมาะสมกับตำแหน่ง
伝説の三人の一人で、
คูคังเงะคนต่อไป
超一流の医療忍者でもある
คือคนหนึ่งในสามนินจาในตำนาน ผู้เป็นนินจาแผ่นมือหนึ่ง
綱手だ。
อ๋อ เป็นคนนี้เหรอ ไม่ใช่หรอกมั้ง เฮ้ มาสู้กับไอ้งูครับ
だが、
แต่ในขณะเดียวกัน
時を同じくして、
โอจิมารุและคู่คิด
オロチマルとその腹心薬師兜も、
อย่างคุจิ คาบุโตะ
封印されたオロチマルの腕を治療させるため、
อืม ได้ต่อสู้กันนะครับ เป็นสามนินจาในตำนานด้วยกันเป็นเพื่อนกันแต่มันทำไมต้องมาสู้กันด้วยนะฮะ
彼女に接触していた。かつて綱手が愛した故人をよみがえらせるという甘言を伴って。しかし交渉は決裂し、綱手は兜によって手傷を負わされる。
อืม อื้อหือ
そこへ
เลือดเต็มหน้าเต็มตาเลยว่ะ
ナルトとジライアたちが割って入る。ナルトはジライアとの修行で得た新しい忍術、螺旋丸を駆使して兜に立ち向かうのだった。
これ以上
ฉันจะไม่ปล่อย
好きにはさせねえ。
ให้ทำตามใจชอบได้อีกแล้ว
君ごときが僕の相手をするのかい？
คนอย่างนายน่ะเหรอ จะมาเป็นคู่ต่อสู้ของฉัน
出しゃばるなら
เออไอ้แว่น
容赦はしないよ。
ถ้าเสนอหน้านักก็เข้ามา อื้อหือ มาครับ นารูโตะสู้กับไอ้แว่น มา สู้กับคาบุโตะ
ナルト君、
มาดิ มา
君はいつも火影になるってはしゃいでた。
เฮ้ย เดี๋ยว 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 มากูเปิดเนตรแล้วมา
今も同じようにはしゃげ。
เฮ้ย อืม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 แล้วก็ปึ๊บปึ๊บเฮ้ย เดี๋ยว เดี๋ยวมานี่ อือหือ มา มา กูคล่องแล้ว กูไปฝึกมา หืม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 อืมอืมมา มา เดี๋ยว เดี๋ยวไปจัดการ เฮ้ย เดี๋ยว อือหืออืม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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพุ่ง อืมอืมอืมกระเด็นไว้ มา เฮ้ย เดี๋ยว อือหือมาก็หลบไว้ก่อน อือหือ อืม มา มาไปก่อน เอ้ยเอ้ย เออเออ
ここから逃げ出したいかい？
เดี๋ยว เดี๋ยวอยู่นิ่งๆก่อน เฮ้ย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 
君はただの可愛い下人なんだ。
เฮ้ย อือหือ เฮ้ย เดี๋ยว มันฆ่าไม่ตายนะผู้ชม อือหือโอ้โหแปลงร่างเลยเหรอ อือหือ เดี๋ยว เดี๋ยว อือหือเดี๋ยว อือหือ อืมอืมแปลงร่างเหรอ เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยว อือหือ
とかしねえと
มา
このままじゃ
กูฟื้นได้ไอ้แว่นมึงเก่งเหรอฮะหืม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 อืมอืมอืมมานี่มึง เอาเฮ้ย อือหือเชี่ยแม่งหลบได้อีก อือหือ อือหือ อืมได้สีไม่เป็นไร
影分身の術。
คาถาแยกเงา
ガキはガキらしく
อืม เป็นแค่เด็กเมื่อวันซืน ก็จงก้มหัวไปซะ พอสักที พอเถอะ ทิ้งฉันไว้ที่นี่แล้วหนีไปเถอะ ไม่หนีครับ อื้อหือ นารูโตะ
大丈夫だってばよ。
ไม่เป็นไรหรอกนะ
俺は火影になるまで
เพราะว่าฉันจะไม่ยอมตาย
絶対
จนกว่าจะได้เป็นโฮคาเงะ
死なねえからよ。
เอาละครับ เฮ้ย กระสุนนุนจักร อือหือ กระสุนวงจักรครับ อือหือกระเด็นไปเลย โอ้โห กระเด็นเลยฮะ แหกแหกเลยฮะ เหนื่อย อืม แล้วก็ใช้วิชาช่วยนะครับผม
その姿に心を動かされた綱手は
เมื่อได้เห็นความมุ่งมั่นของนารูโตะ
再び戦うことを決意する。
ซึนาเดะ ก็ได้ตัดสินใจที่จะต่อสู้นะครับผม เอาละครับ กบกับงูต่อสู้กันครับ มา โอ้โห
伝説の三人揃い踏みの激闘は、深手を負ったオロチマルたちの撤退という
โจโรโจโนโรจิมารุแพ้นะครับผม สามนินจาในตำนานได้ปิดฉากโดยโอโรจิอิมารุและพวกพ้องที่บาดเจ็บสาหัสต้องถอยทัพกลับไปนะครับผม
形で幕を閉じるのだ。
เออ จริง โอเคได้สิ ไม่เป็นไร ไม่ซีเรียสนะครับผม ไป ลุยต่อ
五代目火影に就任した綱手のもと
นี่ครับก็มาแล้วครับ หมู่บ้านโคฮาโคคาเงะเอ้ยหมู่บ้านโคโนฮะ
再出発した木ノ葉隠れの里であったが、
อืม เริ่มต้นใหม่ได้อีกครั้งนะครับ
早くも問題が失態した。
โดยคาซึนะได้เข้ารับตำแหน่งโคคาเงะนะครับผม
オロチマルの配下である音人たちの誘いに乗り、サスケが木ノ葉隠れの里を抜けたのだ。
นี่ฮะ ซาสึเกะได้ไปเข้าร่วมกับกลุ่มโอโรจิมารุนะครับผม ก็คือแตกแล้วฮะสามคนทั้งซาสึเกะทั้งนารูโตะและซากุระนะครับผม
かつて中忍試験で競い合った者たちと一緒に、
นารูโตะได้รับ
ナルトはサスケ奪回の任務に就く。
ภารกิจ ทวงคืนชีพซากุฮะงั้นเหรออืม
一人、また一人と仲間たちが脱落していく過酷な任務の末、
นี่ฮะพวกพ้องที่เคยต่อสู้ด้วยกันก็ต้องมาสู้ด้วยกันนะครับผม
ついにナルトは最後の音人に追いつく。君麻呂はオロチマルに呪印を与えられ、新しい器の候補とされていたが、不治の病にかかり、その資格を失っていた。しかし、オロチマルを崇拝する心は誰よりも熱く、
อ๋อ
サスケを手に入れるため、命を捨てて戦いに参加したのだ。
サスケは
ฉันจะ
絶対渡さねえ。
ไม่ยกซาสึเกะให้แกเด็ดขาด อื้อหือ
すぐに始末してやる。
มาครับ นารูโตะ สู้กับไอ้ตัว เอ่อคิมิมาโร่นะครับผม
オロチマルは一体何がしてんだ。
มา เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยว
オロチマル様は不死の術を手にして。
อืมอืมอืม อืม อืม เอาละครับหนุนจักรไปเต็มๆโอเคมา
だがその肉体がそのまま保ち続けるわけでは、
หืม
体が朽ちる前に、
หืมหืม อืม อืม อืมอืม
強く新しい肉体を魂の器
อืม เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
にする。
เดี๋ยว อืม มา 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 อืม กระสุนหนุนจักรไปอีกรอบหนึ่ง มา มึง
そうだ。
มึง
行くぞ。
เดี๋ยว
そんなこと
ชาร์จไว้ก่อน ชาร์จไว้ก่อน
俺がさせるか。
มา
うちはサスケのもとへは行かさない。
เดี๋ยวชาร์จไปปุ๊ปุ๊ เดี๋ยว เดี๋ยว อืม อืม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 
彼はオロチマル様の器となるものだ。
เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยว
俺の邪魔をするんじゃねえ。
มาวิ่งเข้ามาโดนเองใช่ไหมมึงเนี่ย หืม หืม อื้อหือ หืม เอานี่ไปกิน เดี๋ยว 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 อื้อหือ อืม ระเบิดเรียบร้อย ได้ เอ ว่ะ <chuckles> แหกแหกแล้ว เหนื่อยแล้วตอนนี้ เฮ้ย
その時、音人の運んでいた棺桶が爆発し、
ในขณะนั้น โลงศพที่นินจาโอตะแบกอยู่
中から異様な姿のサスケが現れる。
ได้เกิดระเบิดโอ้โห ซาสึเกะ อื้อหือ อย่าบอกนะ ซาสึเกะ
戸惑いながらも、
แม้จะสับสนไปบ้างแต่นารูโตะก็ดีใจที่ซาสึเกะไม่เป็นอะไรนะฮะ
サスケの無事を喜ぶナルト。だが、
แต่ซาสึเกะไม่ตอบรับเสียง
サスケはナルトの呼びかけに応えることなく、
ร้องจากนารูโตะ และวิ่งออกไปจากที่นั่น
走り去ってしまう。
หืม
圧倒的な力にナルトは押されるが、救援に駆けつけた
อืม เอ้าแต่ล็อกลีมาช่วยนะครับผม
ロックリーに辛くも救われる。
อืม
ゲジマユ、
อะ
なんでお前が。
คิวมา เจ้าคิ้วม้วน <chuckles> เจ้าคิ้วดก
そんなことよりナルト君はサスケ君を。
ดังนั้นเอาไว้ก่อนเถอะ นารูโตะ
この人は僕が倒します。
ไปช่วยซาสึเกะเถอะ ผมจะจัดการตรงนี้คนนี้เอง
約束です。
ผมสัญญาเอา
さあ何してるんです。
ทำอะไรอยู่แล้วครับ
早く行ってください。
รีบๆไปสิ เออ
おい、
โอ้
あとは頼んだぜ。
ที่เหลือฝากด้วยนะ
ナルトはリーに戦いを託す
ไปแล้วครับนารูโตะก็วิ่งไปตามซาสึเกะแล้วซาสึเกะตอนนี้คือเปลี่ยนไปนะ
サスケを追うのだった。
มันจะต้องมีฉากที่นารูโตะสู้กับซาสึเกะด้วย โอ้ ได้ เอ โอเค ไปลุยต่อครับผม
終末の谷。
โอ้ อันนี้หุบเขา
かつて木の葉隠れの里を創立した
อ๋อ สถานที่สอนนินจาผู้ก่อตั้งนะครับผม
二人の忍びが争い合った場所である。
อืม หมู่บ้านโคฮาเงะ นี่ไง ที่กาดาระนี่ไงฮะ โอ้หมู่โคฮาเงะที่หนึ่งกับกาดาระนะครับผม
この地でナルトとサスケは向かい合った。
นารูโตะกับซาสึเกะได้มาอยู่ตรงนี้แล้วครับผม
ナルトは
นารูโตะพยายามจะหยุดยั้งซาสึเกะ
仲間であると同時にライバルのサスケを救うため、
ไม่ให้หนีไปเพื่อช่วยซาสึเกะที่เป็นทั้ง
出奔をやめさせようとする。
พวกพ้องและเป็นทั้งคู่แข่งนะครับผมโอ้โหตอนนี้ซาสึเกะ
サスケはイタチを倒す強さを得るため、
ซาสึเกะตั้งใจจะไปหาโอโรจิมารุเพื่อที่
器として利用されることを承知の上で、
ตัวเองจะได้แกร่งพอที่จะฆ่า
オロチマルのもとに赴こうとしていた。
โอจิ อ๋อ อิทาจิได้นะครับผม โอ้ อย่าเลยซาสึเกะ
仲間を助けに来たナルト。
นารูโตะมาที่นี่เพื่อช่วยเพื่อน
仲間を切り捨てるサスケ。
ส่วนซาสึเกะคิดจะตัดขาดความเป็นเพื่อน
相反する二人は、
อือหือ ทั้งสองคน
互いの思いの正しさをかけ、
ขั้วต่างก็ยืนยันว่าจะเจตจำนงของตัวเองนั้นถูกต้องอืม
終末の谷で雌雄を決しようとしていた。
ก็เลยต้องสู้กันนะฮะ
なんでだよ、サスケ。
ทำไมล่ะ ซาสึเกะ
なんでそんな風になっちまったんだよ、お前は。
ทำไมนายถึงกลายเป็นอย่างนั้นไปล่ะ
俺には俺の道がある。
ฉันก็มีทางของฉัน
たとえ誰であろうと
ไม่ว่าจะเป็นใครก็ไม่มีสิทธิ์มาสั่งฉันทั้งนั้น
指図される義理はねえ。
เอาละครับ นารูโตะสู้กับซาสึเกะจริงด้วย โอ้โห มา
俺はオロチマルのところ。
อืม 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 อืม
あやつは
อืม ซาสึเกะ เอานี่ไปก่อนท่าเบาๆ
オロチマルは
โอเค มา
お前の体を入れ物として欲しがって
มา ซาสึเกะเฮ้ย เจอ อืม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 
戻ってこれねえかもしんねえ。
อืม อืม กระเด็นไป
そんなところに
อืม อืม เฮ้ยเดี๋ยว
みすみすお前を行かせられっか。
เดี๋ยวอื
俺の目的が達成できれば
ม เดี๋ยว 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 ใจเย็นซาสึเกะ
それでいい。
เฮ้ย พันปักษา พันปักษา หลบ โอเค
いやしねえってばよ。
เฮ้ยเดี๋ยวโชก โชกไว้ก่อน เออ เออ อือหือ
力ずくでも連れ戻す。
เดี๋ยว แป๊บนึง เดี๋ยวครับ โอ้ ซาสึเกะ อืม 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 เดี๋ยว เอาดิไปกิน เฮ้ย โอ้โห โดน อือหือ โดนซาสึเกะเคาน์เตอร์ว่ะ ได้ ซาสึเกะ ได้เลย ซาสึเกะซาสึเกะ
俺ってばお前にとって仲間でも何でもねえのか。
โอ้โหซาสึเกะ ซาสึเกะแปลงร่างนะท่านผู้ชม
俺たちは口にこそ出さなくても
อือหือ เดี๋ยว
友達だって
โอ้ยเฮ้ย
思ってたのによ。
เดี๋ยว อือหือ เดี๋ยว เอานี่ไปกิน
そう思っていたのは
เดี๋ยวผมก็บล็อกไว้ก่อน
俺の方だけかもしんない。
ตอนนี้ผมต้องบล็อกไว้ก่อน บล็อก โอ้โห บล็อกไม่ได้ว่ะ อือหือ
それでも
เฮ้ยโอ้โห
なんでかわからねえけど
โดนซาสึเกะปั๊ม
俺はお前を
เดี๋ยว มานี่ ซาสึเกะ เฮ้ย อื้อหือไม่ถึง
オロチマルなんかに取られたくねえんだってばよ。
ไม่ถึง ไม่ถึงเดี๋ยวอื้อหือ
俺の邪魔をするのだったら
อืม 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 เอานี่ไปก่อนซาสึเกะ
仕方ねえ。
ซาสึเกะ อืม เอานี่ไปกินกระสุนนุนจากซาสึเกะ อืม ซาสึเกะลาก่อน อืม เฮ้ย โดนท่าไม่ตายซาสึเกะว่ะ อือหือ
なんとかしねえと。
ผมจะตายอะดิ มา ขอแปลงร่างหน่อยแล้วกัน มา เฮ้ย เดี๋ยว อื้อหือ เดี๋ยว อืม อืม พอแปลงร่างแล้วตายเลย ซาสึเกะได้บีนะฮะ ทำไม ต้องมายึดติด
そこまでして俺に。
กับฉันถึงขนาดนี้ เอาอีนี่ใคร สำหรับฉัน มันเป็นสายสัมพันธ์ที่อุตส่าห์สร้างขึ้นมา ฉันจึงต้องหยุดนายเอาไว้ให้ได้
友を止めるため、
นารูโตะปลดปล่อยจักระของเก้าหางเพื่อหยุดยั้งเพื่อน
九尾のチャクラを放つナルト。
ซาสึเกะ
呪印を解き放ち、
ได้ปลดปล่อย
状態にへと覚醒したサスケ。
อังกะสัตว์ประหลาด อ๋อ ระเบิดพลังร่างที่สอง โอ้โห ซาสึเกะ
そろそろしまいにしようぜ。
เอาละครับผม ระหว่างซาสึเกะกับ นารูโตะได้สู้กันครับ
これまでの戦いを
การต่อสู้ที่ผ่านมาถึงตอนนี้
ナルト！
นารูโตะ ซาสึเกะ
渾身の力を込めた螺旋丸と千鳥がぶつかり合い、
อื้อหือกระสุนวงจักรและพันปักษานะครับผม
二人の死闘はついに決着の時を迎えた。ナルトの思いは
โอ้โห ความคำนึงของนารูโตะ
サスケには届かなかった。
ไม่อาจส่งถึงซาสึเกะได้ โอ้โห จริงวะ
ナルトは意識を失い、
ซาสึเกะแพ้ครับ นารูโตะหมดสติ ล้มลงไปต่อหน้าซาสึเกะ
サスケの前で倒れ伏した。
และซาสึเกะก็ถอดออกฮะ
だが、サスケはナルトの命を奪わずにその場を去った。
แต่ซาสึเกะ จากไปโดยไม่เอาชีวิตนารูโตะเพื่อค้นหาพลังที่แตกต่าง
イタチとは異なる。
และเหนือกว่าอิทาจิ
イタチを上回る力を求めて。サスケを取り戻す任務は苦い失敗に終わった。
นะครับผม ภารกิจนำตัวซาสึเกะกลับมาสิ้นสุดลง โถ
これより先、
นับแต่นี้ไปการต่อสู้ระหว่างนารูโตะกับซาสึเกะ
ナルトとサスケ、たもとを分かった二人の戦いは、
เพื่อนผู้แยกทางกันได้
川のように止まることなく流れ続いていく。
ดำเนินต่อไปเรื่อยๆ โดยไม่หยุดยั้ง อื้อหือ โอเค เราได้ บี นะครับผม โอเค นี่เราก็จบบทที่สองไปแล้วนะครับผม ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับผม ก็สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ เอาไว้เจอกันเกมหน้านะครับ บ๊ายบาย